สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ ก็ปีนี้เป็นปี 2025 นะครับ เริ่มต้นปีนะครับในเดือนมกราคมนะครับ ตังก็อยากจะแจกเครื่องมือ 10 เครื่องมือนะครับ เอาไว้วิเคราะห์กราฟนะครับ การดูจุดเข้าจุดออกนะครับ ก็สามารถที่จะนำมา adapt ใช้ปรับใช้กับเทคนิคของพี่ทุกคนได้เลยแบบฟรีๆนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้นะครับตังจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูขั้นตอนหรือวิธีการสมัครครับ ในการรับเครื่องมือ 10 เครื่องมือฟรีเนี่ยนะครับทำยังไงนะครับ สามารถที่จะทำตามที่ตังบอกได้เลยนะครับ คือนะครับสามารถคลิกลิงก์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพอกดคลิกลิงก์มาเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ในหน้านะครับของตัว Algoprime นะครับแล้วก็สามารถที่จะ create นะครับ account นะครับ ช่องแรกก็จะเป็นช่องอีเมลนะครับ ก็เราใส่อีเมลของเราตามปกติได้เลยนะครับ ส่วนช่องที่2เนี่ยจะเป็นเลขมือถือนะครับ เราต้องมาปรับเปลี่ยนนิดนึงครับ เป็นบวก 66 นะครับ เป็นของประเทศไทยแลนด์นะครับ จะอยู่ข้างล่างๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ใส่เบอร์มือถือไปเลยนะครับ ส่วน country เนี่ยนะครับก็เลือกมาเหมือนกันครับ เป็นประเทศไทยนะครับ หรือไทยแลนด์นั่นเองนะครับ หาไทยแลนด์ก่อนนะอยู่ตรงไหนนะครับ เจอยังอ่ะโอเคนะครับ ซึ่งต่อมาเราก็ใส่ password นะครับ ซึ่ง password ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ ขั้นต่ำ8ตัวนะครับ มีตัวพิมพ์เล็ก 1 ตัว ตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีอักษรพิเศษ 1 ตัว แล้วก็ตัวเลข 1 ตัวนะครับ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะติ๊กถูกนะครับ แล้วกด sign up ได้เลยนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็กด sign up ไปแล้วปุ๊บเนี่ย พอกด sign up มา เราจะมาเข้าสู่หน้าแรกนะครับ พอเข้ามาในหน้านี้ในหน้าล็อกอินเนี่ยนะครับเราก็ล็อกอินตามปกติได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีเมลยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เราก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ อย่างผมก็ล็อกอินนะครับผ่าน Google นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับ เป็นหน้าของ Algoprime นะพี่ๆทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะกดมุมขวานะครับ แล้วมาเลือกในหัวข้อ Tool ได้เลยครับ ในเรื่องของเครื่องมือได้เลยนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Product นะครับ หรือเป็นในเรื่องของเครื่องมือนะครับ เรามาดูกันว่านะครับ ในส่วนของตัว Algoprime เนี่ย ตอนนี้นะครับ มีอยู่ 14 Product นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ และไอ้ที่ฟรีเนี่ย ที่ฟรี 10 เครื่องมือเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ มานะครับ ตังก็จะแนะนำทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของ Premium Zone Discount Zone นะครับ Market Structure Market Section Clock นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Sentiment Dashboard นะครับ Sto Engulfing Pattern นะครับ Risk Control นะครับ แล้วก็ Risk Calculator นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ Volume Delta นะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ส่วนเรามาดูหน้า 2 กัน ซึ่งในหน้า 2 เนี่ยก็จะมี Up Down Volume นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดที่พูดมาคือฟรีหมดนะครับ ส่วนจะมีอยู่แค่ 4 เครื่องมือนะครับ จะมีแค่ 4 เครื่องมือนะครับ ที่อาจจะเสียเงินนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ GSS and TTS นะครับ เป็น full package เนาะ ก็จะเป็น 2 เครื่องมือเลย มี GSS แล้วก็ TTS ด้วยนะครับสำหรับใครงงว่า GSS คืออะไรนะครับ GSS ก็คือ Gold Swing Trade Strategy นะครับ ส่วน TTS เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Trend Tunnel Strategy นะครับ ก็เอาไว้นะครับ เครื่องมือหนึ่งเอาไว้หาจุดกลับตัวหรือจุด Swing Trade อีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ เอาไว้เน้น follow หรือเน้นตามเทรนนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น SD Mean Package นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแพ็กเกจออกมาเนาะนะครับ ซึ่ง ในส่วนตัวของ GGS and TTS เนี่ยนะครับ ถ้าซื้อรวมกันก็จะอยู่ที่ 230 เหรียญต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าในเรื่องของ SD Mean เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 89 เหรียญนั่นเองครับ หรือบางคนอาจจะซื้อแยกนะครับ ถ้าซื้อแยกก็จะอยู่ที่ราคา 115 เหรียญนะครับ ก็จะมี TTS แล้วก็ GSS นั่นเองครับ เรามาดูกันนะครับ ที่เราจะมาโฟกัสในเรื่องของ 10 เครื่องมือที่ฟรีนะครับ มีตามนี้เลยนะครับ นี่ก็พวก Premium Zone Market Structure นะครับ ที่เขียนคำว่าฟรีนะครับ ในการรับเราสามารถที่จะคลิกไปที่เครื่องมือนะครับ กดไปหนึ่งที่นะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่า จะมีคำว่าฟรีอยู่มุมขวานะครับ มุมขวานี้ เราสามารถกดคำว่าฟรีไปได้เลยครับ กดไปฟรีปุ๊บนะครับ จะมาเข้าหน้าเหมือนหน้าชำระเงินนะครับ ตรงนี้เราติ๊กถูกนะครับ แล้วกด get access ได้เลยครับ อันเนี้ยคือผมมีละพอกดปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้น success นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมีเรียบร้อยแล้ว นะครับ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลองมาดูสักอีกอันนึงนะครับ อันไหนยังไม่ได้กดบ้าง มีอันนี้ นะครับ เรามากดฟรีกัน ทำเหมือนเดิมเลยครับ ติ๊กถูกแล้ว get access นะครับ เนี่ยเขาก็จะขึ้นว่า success เรียบร้อยแล้ว พอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะมาในหน้า your order ครับ ซึ่งในหน้านี้ครับ จะประกอบไปด้วย order เนี่ยที่เรานะครับ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ก็คือฟรีนั่นเองนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในออเดอร์ของเราแล้ว เราสามารถที่จะเข้านะครับ ไป approve เพื่อที่จะ ให้นะครับ สัญญาณตรงนี้เข้าไปอยู่ใน indicator ผู้ได้รับเชิญใน Trading View เท่านั้นนะครับอ่ะเรามากด ตรงนี้ พอกดเข้ามาในเรื่องของเครื่องมือ เราจะสังเกตได้เลยว่าเห็นในรูปแบบอะไรของ Trading View ถูกต้องไหมครับ เราสามารถที่จะ คลิกไปที่ Trading View ได้เลย นี่นะครับ พอกดมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเขาบอกว่าอะไร claim your access นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราอ่ะจะกรอกอะไร ตรงเนี้ยเราจะกรอกชื่อนะครับหรือ user ของ Trading View ของเรานะครับอ่ะเรามาดูกันว่าชื่อใน Trading View ของเราอ่ะคืออะไรนะครับ แล้วชื่อใน Trading View เราดูตรงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวตังจะพามาให้พี่ๆทุกท่านดูเลย นะครับ เราไปกันอย่างช้าๆนะครับนี่ อันนี้อ่ะพอเราเปิดมาในหน้า Trading View ของเราปกติเนาะเราก็จะสังเกตได้เลยว่าอ่ะ ตรงชื่อของเราอยู่ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายบนนี่ ลูกศรตรงนี้ นะครับ มุมซ้ายด้านบน นะครับ กดหนึ่งทีเราก็จะเห็นว่าเออชื่อของเราคืออะไรนะครับ อย่างของผมก็ชื่อ Blue Heaven 789 นะครับ เราก็นำชื่อของเราตรงนี้นะครับ มากรอกในหน้าตรงนี้ได้เลยครับ ก็เป็น Blue HEAVEN 789 นี่นะครับ ก็กดเคลมได้เลย อ่ะนะครับ พอกดแล้วปุ๊บเขาจะขึ้น complete นะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือขั้นตอนที่เหลือเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูใน Trading View ของเรานะครับ แล้วกดไปที่ Indicator นะครับ นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนอ่ะ กดไปที่ Indicator ครับ กดไปที่ Indicator ปุ๊บ เราจะเห็นว่าผู้ได้รับเชิญเท่านั้น พอกดมาปุ๊บ ตรงเนี้ย ตรงที่เรากดรับเขาจะเด้งขึ้นมาเลยทันทีครับ เนี่ยก็จะมี Volume Delta Engulfing Pattern Market Section Clock Market Structure Premium Discount Zone Sentiment Sto Triple Time Frame Up Down Volume นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งพี่ๆทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะ add ได้เลยนะครับว่า เราเนี่ย จะใช้เครื่องมือไหนบ้าง นะครับ นี่สามารถเพิ่มมาได้เลยนี่ จัดเต็มได้เลยครับนี่ เนาะก็จะมีในเรื่องของ Market Structure พวกSto 3 Time Frame นะครับเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาอ้างอิงในเรื่องของการใช้ดูวิเคราะห์กราฟว่าengulfing ดูแบบไหน เราอาจจะไม่ต้องเฝ้านะครับ เราก็อาจจะมาเปิดในเรื่องของเครื่องมือตรงนี้ ประหยัดเวลาเอานะครับ หรือในส่วนของ Market Structure หรือ BOS Chalkboard อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะดูได้เลยนะครับ แบบฟรีๆเลยนะครับ เป็นไง คุ้มไหมนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็จะมีในเรื่องของ sentiment ด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องของ sentiment เนี่ย ก็เอาไว้บอกนะครับเทรนว่าเอ้ย ใน time frame แต่ละ time frame เนี่ย เป็นเทรนอะไรนะครับ เนี่ย อย่างทองคำปัจจุบันเนี่ย M15 M30 H1 H4 day เขาบอกว่าอะไร เป็นขาขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน EU เนี่ยนะครับ ก็ Sideway นะครับ ส่วน UJ เนี่ยเขาบอก M15 M30 ถึง H4 เนี่ยเป็นขาลงนะครับ แล้วก็ Day เนี่ยออก Sideway นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถมาตั้งค่าได้เลยนะครับ ซึ่งการใช้งานอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวตังจะมาสอนสดให้นะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่สมัคร ลิงก์ Algoprime รับเครื่องมือ 10 เครื่องมือเรียบร้อยแล้ว สามารถแคปนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วทัก Line OA นะครับมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศในเรื่องของวันสอนเครื่องมือกันนะครับ แบบละเอียดเลยไม่ใช่ว่าผมจะมาแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆโดยที่ไม่บอกการใช้งานนะครับ เดี๋ยวตั้งจะมาสอนรายละเอียดแบบละเอียดให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่สมัคร Algoprime นะครับ ผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ก็แคปภาพนี้นะครับ หรือแคปคลิปนี้ส่งนะครับ ทักมาหาผมที่ Line OA นะครับ แล้วก็บอกว่าขอเรียนด้วยคนนะครับ ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์นะครับ เข้าเรียนคลาสสอนเครื่องมือ 10 เครื่องมือที่ผมจะสอนให้แบบฟรีๆเลยนะครับ พี่ๆทุกคนว่า work ไหมนะครับ ถ้าใครมองว่า work นะครับ พิมพ์คำว่า work ใต้คลิปนี้ให้ตั้งหน่อยนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับในการรับเครื่องมือนะครับ เป็นไงนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตังด้วยละกันนะครับ ผมตั้งนะครับจากช่องเทรดทองแบบมี SATI STANG นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ พี่ๆทุกคนไว้เจอกันนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย